สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามาทำผัดกะเพรากุ้ง ใส่น้ำมันลงไปแล้ว กระทะเดือดแล้วค่ะเอาพริก กับหอมแดงกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ ลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดให้หอมค่ะ หอมแล้วค่ะ กุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยลงไป ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำตาลเล็กน้อย เออ หอมแล้วค่ะ หอมแล้วค่ะพี่น้อง หน้าตาน่ากินกว่าค่ะพี่น้อง หอมน่าทานมากเลย สุกแล้วค่ะ สุกแล้วก็ใส่กะเพราที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไปเลย กะเพรากะเพราน้ำเลี้ยงเนาะพี่น้อง บ่อยากงามปานใด กะเพราปลูกเองอยู่บ้านค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ชิมดูกันนะคะ อืมแซ่บค่ะพี่น้อง ขอบคุณด้วยที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆค่ะ